อะไรโรกุยองเรียนรถนี้ ไอ้ต้องได้จริงแล้วจ้า ได้เปรตได้น้ำเรียนนี่ มานี่แต่เพียกเห็นมันกูเก้ไอ้ปองหลูที่ กระป๋อมันนี่จะเด็ดปอง แต่แม่ไม่ใช่จะเด็ดตีบเออ มาไม่แก่โยใจไม่รู้ล้านกูคนหนึ่งกับแม่เรียกมามามา ใช่พ่อมันต้มยำกุ้ง กูหลวกได้พักตำลึงเนี่ยท่าน แปลกแปลกเด็กสมัยนี้มึงอย่าไปว่าตาการศึกษาเด็กสมัยนี้กับเด็กแต่เด็กมันผิดกันใครน่าดู หลักสูตรก็เหมือนกันเลยประวัติศาสตร์ไทยเรื่องเกี่ยวกับพระอภัยมณีเรื่องเกี่ยวกับทุนตดผูเรื่องกาบโครนเรื่องอาวิชางานบ้านการทำกับข้าวการอยู่เรือนการมารยาทไทยเดี๋ยวโยมันน้อยแล้วก็เปลี่ยนหลักสูตรแล้วการเรียนการสอนนะ น่าดูเปลี่ยนรัฐบาลทิ้งเปลี่ยนหลักสูตรหนึ่งพระเมียงบประมาณมาใช้ใช้นุก ไม่ใช่มันนึกถึงว่าประชาชนหรือประชากรต่อไปหน้าที่ที่ที่ลำบากหรือน่าดู วิชาเพศศึกษาเรียนไม้ป่ามาแต่ต้น แต่ถึงเวลาครูป่าทุ่งยางอนามัยมาเซ่เด็กเลย นี่นะนักเรียนเวลานั้นเพื่อป้องกันอย่างงนอย่างนี้ปนั้นปนี้ และประเพณีอายุวิชาเพศศึกษา คดีเอาทุ่งยางมาแจกเด็กในโรงเรียนเท้ากับเราพาย่ามาไว้แก่ปากวัว ทั้งที่วัวอิ่มแล้วแล้วแต่ว่าชิมแลก้อนอะไรกันอยู่แก่ปาก วิชาเพศศึกษานี่กูจะเป็นรัฐบาลกูไม่ต้องสอนเลยบอกเลยว่าไม่ต้องสอนนั่นเนาะสมัยพ่อเราเคยเคยเรียนเพศเพศศึกษาบ้าง เว้นได้กับยาบ่โลกได้ทั้งอับ ไม่จำเป็นเลยของแบบนี้มันเป็นเรื่องที่ว่ามักจนล้นในนั้นขาตะวันตกก็ไม่ต้องพามาเรียนแบบคนแก่ก็มันเจ็บโยมเห็นมาเบือจุนหลังคนคนแก่แก่เออคนบ้านกูได้ล้านคนหนึ่งก็ได้ล้านเล่งครั้งตึงแม่เต้าใจเล่งครั้งได้ วันนั้นว่าเช้ากูได้ยิน ยายหนูหิวข้าว ไปนั่งตะลอกเดี๋ยวยายไปตักมาง่าย ห้ามปากลูกห้ามปาก ห้ามนุ้ยห้าม ห้ามไม่หมดลูกหน้าอย่าแย่นะนุ้ย อย่าแย่ห้ามไม่หมดเลย โอ้ยยายบอกแล้วใครว่าอย่ากินแต่เปล่าเปล่าเดี๋ยวเป็นเดือน อย่าเดินตะลอกตรงนั้นเป็นรองนั่นไม้คว้า สูตรมันเป็นเรื่องที่แปลกหมดอย่าเนอะจริงมันเป็นเรื่องราวที่แปลกจะไม่เราดีจะไม่เรากับจะไม่ดีพิษกันใครเด็กจะไม่ดีแต่จะไม่ได้ใจจะมองเลยความคิดของจะมองกล้ามเนื้อของจะมองไม่ได้ตีบตัวไม่ได้ใจครูจ้างการบ้านในไร่มันวิจับกันนิดได้ก็ตามแต่มาจึงคลิกแหล่ที่บ้านกูขึ้นโรมัดตั้งเพตั้งเพวันนี้ฐานนั้นได้กับไปนั้นพันดีอยู่กับถุงนั้นธรรมชาติตรงนี้ปฏิบัติรู้เม็ด ใจจะมองคมดังเพเด็กแกโยที่นี่พออายุมากสักนิดนี่มักจะเบลอแล้วกวนพ้นมึงจะกูดเป็นปัญหาอ่านเด้อเพราะจะมองเด็กมันไม่ก่อได้ใจ เด็กเตรียมโยมมันเปลี่ยนแบบกันหมดลูกเราไม่ได้เรียนคมเชยลูกเพื่อนก็เรียนเป๊ะ เด็กแกโยพอเริ่มเก้าพอหนึ่งนี่พ่อแม่ส่งให้ไปเรียนคมเราพอจบปหกเลยคนพอยี่แกไปอยู่กับคม ฮันดูแกเข้าจอกจาง มันเป็นปัญหาทั้งปีจริงเป็นปัญหาแก้ไม่ได้แก้ไม่ได้
แล้วมึงมีลูกได้เราเรียนศึกษาหรือเปล่าผู้แก้วลูกสาวมึงอ่ะพูดลูกเพื่อนนะ ลูกสาวมึงเรียนหนังสือเปล่า
ลูกเจ้าผมจบมาชีแหวครับ เขามางาชีวะของกูไม่จันหวาที่มันแหวจากคนที่ตื้อโรงเรียน ไปกันน้อยจะตายรีสอร์ท ฮันเออ เป็นปัญหาไปมึงว่าจริงเออลูกเจ้ากูไม่ทำเลยปืดมึงว่า ว่าเจ้าโลตัสวันเตียงโลตัสวันเย็นโลตัส เราพอตีหนึ่งจ้องคนเมีย ว่ารุงตรงนั้นโลตัสฮัน เออตีหนึ่งกลางคืนเราไปตัดยางแล้วลูกเจ้ากูอย่างหนังแรงตัวจับอยู่บนปลวกเลย เราไปยอมฟัง